เอาละครับมาถึงสองหุ้นเด่นประจำวันนี้จากทางหลักทรัพย์บัวหลวงอาจารย์เอกธนรัตน์ อิศรกุลนะครับสองหุ้นเด่นวันนี้ใช้เกณฑ์ไหนในการนำสองตัวนี้มาฝากกับเราครับอาจารย์เอกครับ
อ่าได้ครับมาดูตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกก็ขอเฉลยเลยนะครับ ก็คือ หุ้นติดล้ออ่าหุ้นติดล้อนะครับ อันนี้ก็อยู่ในกลุ่ม Finance นะครับอ่าโอเคราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา ยี่สิบสองจุดเจ็ด นะโอ้โหหุ้นติดล้อนะปีที่แล้วก็แย่นะลงมาจาก สามสิบ ปีนี้ก็ฟื้นได้หน่อยเดียวนะครับโอ้ทำไมถึงเลือกตัวนี้นะครับอ่าทีนี้ผมมองว่าไอ้สิ่งที่มันแย่มาในช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยภาพใหญ่ มันอาจจะมีประเด็นเรื่องตัวเรื่องดอกเบี้ยด้วยนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราบอกว่าดอกเบี้ยมันเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับแน่นอนครับกลุ่มที่อาจจะเสียประโยชน์จากดอกเบี้ยที่เป็นขาขึ้นมันก็จะเป็นกลุ่มที่มีต้นทุนทางการเงินขั้นสูงและดอกเบี้ยขึ้นนะครับกลุ่มไฟแนนซ์เนี่ยกระทบจริงๆเลยนะครับโดนจังเลยก็ทำให้ภาพใหญ่นะครับตัวราคาหุ้นกลุ่มไฟแนนซ์เนี่ยไม่เพียงแต่ติดล้อนะครับยังมีตัวสวัสด์ เอ็ม ที ซี เนี่ยนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็เรียกว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะลงมาเยอะแล้วนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วนะแล้วผมคิดว่าคงต้องมองไปถึงข้างหน้าแล้วว่าไอ้เทรนด์ดอกเบี้ยเนี่ยนะครับอย่างที่เราเรียนไปว่ามันกำลังเริ่มอยู่ในจุดที่อยู่ระดับที่สูงสุดนะมันอาจจะเริ่มเป็นลักษณะการทรงตัวแล้วในอนาคตเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเริ่มลดลงวันนี้คิดว่าในแง่ตัวกลุ่มไฟแนนซ์เนี่ยมันน่าจะมีโอกาสในการกลับมานะครับดูเป็นหุ้นที่น่าสนใจ นะครับแล้วก็ให้ทำให้ภาพตัวกลุ่มไฟแนนซ์นะครับน่าจะมีโอกาสการเรียกว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะเป็นลักษณะการเพิ่มขึ้นในหลายตัวเลยนะเพียงแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังมองว่าทำไมถึงติดล้อเนี่ยเราถึงขอเลือกว่าเป็นหุ้น top pick นะครับเพราะว่ามันพิสูจน์เลยครับว่าในส่วนตัวกำไรที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างโตออกมาเนี่ยคือโตสองขาครับคือโตทั้ง year ทั้ง Q นะครับเราคิดว่าไตรมาสสี่นะตัวติดล้อนะครับภาพรวมตัวสินเชื่อนะครับยังคิดว่าน่าจะออกมาเนี่ยค่อนข้างดีครับคุณภาพของตัวสินทรัพย์นะครับก็ดูถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับดีกว่านะครับแล้วก็ถ้ามองถึงในส่วนตัวอย่างเช่นพวกสินเชื่อตัวการเช่ารถบรรทุกการเจ็บการและตัวการเก็บเงินนะครับการเก็บเงินเนี่ยค่างวดอะไรต่างก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะครับตัวเลข เอ็น พี แอล ถือว่าค่อนข้างจะออกมาทรงๆครับไม่ได้ถือเพิ่มขึ้นมากนักนะครับอันนี้ก็เป็นมุมในเชิงพื้นฐานที่เราคิดว่าในส่วนตัวติดล้อนะครับน่าจะเป็นหุ้นที่ดูค่อนข้างจะน่าสนใจครับเราคิดว่าตัว เอ็น พี แอล อะไรต่างๆมันน่าจะผ่านพ้นจุดสูงสุดไปแล้วนะครับแล้วตัวเลขน่าจะเริ่มลดลงไปแล้วก็คิดว่าทิศทางกำไรไตรมาสสี่นะครับน่าจะเติบโตเยียครับอาจจะทรงๆตัว Q นะครับแต่คิดว่าน่าจะเริ่มค่อยๆฟื้นนะครับในขณะที่ราคาปัจจุบัน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม บาทเนี่ย valuation ยังดูค่อนข้างจะดูค่อนข้างจะไม่แพงครับอันนี้ก็เลยมองว่าตัวติดล้อน่าสนใจ ในขณะที่ชาก็คงจะรอเบรกเดียวครับพี่ยุทธครับก็คือตัวค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเพื่อเบรกไปได้เนี่ยหุ้นน่าจะมีการกลับตัวหรือว่าเปลี่ยนเทรนด์ได้ครับ
ครับ เอาพื้นฐานก่อนนะครับ นี่เป็นหุ้นเด่นตัวแรกเงินติดล้อ เงินติดล้อครับ ราคาในกระดานตอนนี้ ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบ ย่อลงมา ยี่สิบ สตางค์ หลักทรัพย์บัวหลวงแนะนำซื้อในฐานะหุ้นเด่นตัวแรก เป้าพื้นฐานปีหน้าเท่าไหร่ครับอาจารย์เอกครับ
โอ้ตายลืมไม่ได้จดมาเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเอ้ยไม่ได้จดมาครับโอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตต้องไปเปิดเปิดดูแล้วครับ
นะ นะ ครับนะ
ได้ครับ
ติดไว้ก่อนนะครับ เงินติดล้อนะครับ
ครับเก็บไปก่อนครับ
เงินติดล้อในเชิงเทคนิคมันเป็นช่วงวัดใจครับ เพราะว่าขึ้นมาชนมาค้างแถวแถวเส้นสีแดงคือเส้น สองร้อย วัน อาจารย์เอกก็ใช้เส้น สองร้อย วันสีแดงเหมือนกัน แถวแถวเนี้ยเส้น สองร้อย วันนะ แถวแถว ยี่สิบสอง บาท ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบ ยี่สิบสองบาทแปดสิบ นะครับ เอ่อ ไฮวันนี้ ยี่สิบสาม บาทนะ ไฮวันนี้ของติดล้อ ยี่สิบสาม บาท โลคือ ยี่สิบสองบาทห้าสิบ ราคาในกระดานตอนนี้คือ ยี่สิบสองบาทเจ็ดสิบ นะครับ ไปดู อี เอ็ม เอ สองร้อย วันของติดล้อนะครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันของติดล้อที่ผมใช้เนี่ย เส้น สองร้อย วันก็คือ เอ่อ ยี่สิบสองบาทแปดสิบ ยี่สิบสองบาทแปดสิบ
อืม
เป็นเส้น สองร้อย วันที่ผมใช้นะ ราคาในกระดานตอนนี้ ยี่สิบสองบาทหกสิบ ฉะนั้นถ้าจะให้ดีเนี่ย
ครับ
เราควรจะซื้อตอนไหนครับ ซื้อตอนย่อมาแถวแถวเส้น ห้า วัน หรือ follow by เมื่อเงินติดล้อทะลุเส้น สองร้อย วันคือ ยี่สิบสองจุดแปด ขึ้นไป รับ
อืม
เมื่อไม่ลงต่ำกว่าเส้น ห้า วัน หรือซื้อตามเมื่อทะลุเส้น
อืม
สองร้อย วันขึ้นไป อันไหนน่าจะมีลุ้นกว่ากันครับ อาจารย์เอก
โอ้โหเงื่อนไขเยอะงงงงเลย <laughs> อะไรครับโอเคครับ โอเคครับก็ถ้าดูจากตัวโครงสร้างนะครับก็ถือว่าราคาเนี่ยก็คือเริ่มมีการ break high นะครับในรอบสัปดาห์แล้วนะครับมีการเปิด gap สังเกตดูเรื่องตัว volume volume ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมคิดว่าช่วงที่ผ่านมาก็จะมีการประกาศงบมาด้วยก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ใช้ได้นะครับอย่างที่พี่บอกไปว่าเอ๊ะแล้วเราจะวางแผนยังไง นะถ้าดูจากข้างล่างข้างล่างเห็นว่าไอ้ตรงเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยตอนนี้นะครับมันเริ่มมีการเรียกว่า cross การรองรับอยู่ด้านล่างแล้วก็แปลว่าต้นทุนค่าเฉลี่ยว่าจะเป็นดูสิบวันห้าวันหนึ่งเดือนห้าสิบวันเจ็ดสิบห้าวันตอนนี้เหมือนค่าเฉลี่ยมันกองอยู่ด้านล่างแล้วผมถือว่ามันเป็นแนวรับหรือโครงสร้างตัวกรอบด้านล่างที่น่าจะดูโอเคครับนะเพราะฉะนั้นติดล้อก็คิดว่าแนวรับรอบนี้เนี่ยขอมองไว้ก็คือประมาณสักโซนยี่สิบสองบาทแล้วกันนะคิดว่าคงน่าจะถอยไม่เยอะนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าถ้าลงมาตรงนั้นนะครับจังหวะย่อจะเป็นจังหวะของการทยอยซื้อนะครับอันนี้เราอาจจะแบ่งไม้ซื้อก็ได้สมมติว่าเราทยอยซื้อตรงนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่ล่ะนะมันถึงจะมีการทะลุเมื่อไหร่มันถึงจะมีการขึ้นมาสักทีหนึ่งก็คงจะต้องมีการทะลุตรงระดับที่เป็นตัวค่าเฉลี่ยสองร้อยวันซึ่งติดล้อเนี่ยทดสอบมาประมาณสักสี่วัน สามสี่ วันละไม่ผ่าน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการ breakout แบบนี้ครับมันก็ทำให้ตัวโครงสร้างเนี่ยมันอาจจะเป็นการ shoot ขึ้นแรงได้เราอาจจะเป็นจังหวะ follow buy หรือตามน้ำไปตอนช่วงที่ราคามีการเบรกเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันสังเกตไหมครับว่าช่วงหลังเนี่ย volume ของติดล้อนี่ก็เริ่มสูงค่าเฉลี่ยนะครับก็มีแนวโน้มครับที่อาจจะเห็นในอนาคตนะครับผมคิดว่าก็ขอลุ้นว่ามีโอกาสการทะลุตรงค่าเฉลี่ยสองร้อยวันครับก็คือประมาณโซนยี่สิบสามบาทนะส่วนต้านถัดไปเบรกได้คงจะมองไปด้านบนค่อนข้างไกลหน่อยครับอาจอยู่ที่ราคาประมาณสักยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าหรือว่า high ตอนนั้นเคยทำไว้ก็ประมาณยี่สิบเจ็ดนะก็ก็มีโอกาสกันครับ
ติดล้อแนวรับคือ
ได้ครับ
ยี่สิบสอง ต้านแรกคือ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเจ็ด แล้วจุดคัดของเงินติดล้อตั้งไว้ตรงไหนดีครับ
โอเคครับเมื่อกี้เราบอกว่าแนวรับยี่สิบสองใช่ไหมครับคิดว่าจุดคัดผมคิดว่าผมขอให้ไว้ที่ประมาณโซนนี้แล้วกันนะครับราคายี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบครับ
อืม ดู Risk Reward Ratio แล้วคุ้มนะครับ ถ้าได้ได้บาทหนึ่งอย่างน้อย
ใช่
ถ้าเสียเสีย ห้าสิบ ตังค์ สองต่อหนึ่ง
ครับ สองต่อหนึ่งครับ
สองต่อหนึ่งนะครับ และนี่คือครับกระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป็นเป้อเนกประสงค์แบบหูรูดครับ มีทั้งหมด สาม แบบ สนใจสั่งซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้ สินค้าพร้อมส่งแล้วครับ มีทั้งสิ้น สาม แบบ นี่คือแบบที่หนึ่ง สุขกาย สุขกายสัญลักษณ์เป็นรูปเต่าครับ สื่อถึงอายุยืน มีความหมายถึงสุขภาพที่ดีและสมบูรณ์มีอายุยืนยาวครับ แบบที่สองครับ กระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูด แบบที่สอง เอ็ม พี สุขใจ เป็นรูปนกกระเรียนคู่ สื่อถึงความรักครับ นกกระเรียนคู่ สัญลักษณ์แห่งรักแท้ เป็นความรักความผูกพัน เพราะนกกระเรียนจะอยู่เป็นคู่ด้วยกันตลอดชีวิต ไม่แยกจากกัน นอกจากนี้ครับยังหมายถึงให้อายุยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำงานราบรื่น เป็นไปด้วยดี และส่งเสริมนะการเรียนนะให้ได้ผลการเรียนที่ดีด้วย นี่เป็นแบบที่สอง เอ็ม พี สุขใจนะครับ แบบที่สามครับ กระเป๋าเรียกทรัพย์ Money Plus Special เป้อเนกประสงค์แบบหูรูปแบบที่สาม เอ็ม พี สุขทรัพย์นะดูเผินๆเหมือนตู้ปลาครับ จริงๆเราต้องการสื่อนะครับ เป็นความหมายที่ดีอีกความหมายหนึ่งนะครับ เอ็ม พี สุขทรัพย์ปลาคราฟแปดตัวสื่อถึงความร่ำรวยครับ ปลาคราฟเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ ได้กำไรหรือประโยชน์จากการทำธุรกิจ ซึ่งหมายรวมทั้งการลงทุนนะด้วยนะครับ เมื่อรวมปลาคราฟด้วยกัน แปด ตัวจึงหมายถึงความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวยเงินทองโดยไม่มีที่สิ้นสุดครับ นี่คือแบบแบบที่สาม ถ้าชอบทั้งสามแบบตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะเลือกแบบไหนดีแล้วก็ชอบทั้งสามแบบเชิญครับ นี่เป็นเซตเลยสั่งครบเซต สุขกายสุขใจสุขทรัพย์ ในราคาพิเศษเพียงหกร้อยเก้าสิบเก้าสินค้าพร้อมส่งสั่งได้แล้ววันนี้เป้พรความสุขนะครับ สั่งครบเซตสามใบสามแบบราคาพิเศษหกร้อยเก้าสิบเก้าพร้อมรับถุงพรความสุขหนึ่งใบ จัดส่งฟรีครับ นะสุขใจทั้งทั้งผู้ให้ สุขใจทั้งผู้รับ นะต้อนรับในช่วงใกล้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่านจะได้นำเอากระเป๋าเรียกทรัพย์เนี่ยนะไม่ว่าเป็นการมอบความสุขให้กับตัวเองคนในครอบครัวคนรอบข้างที่เรารักญาติสนิทมิตรสหายหรือคนที่ท่านปรารถนาดีด้วยสนใจเชิญนะครับสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัว สนใจก็ เชิญได้เลยสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ